สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอส่วนหนึ่งของวิชาจริยธรรมเพื่อการจัดการนะครับ ก็อันนี้จะส่งมอบอาจารย์ปานศิริ ธรรมศิรินิเวศนะครับ ก็วันนี้เป็นการ อ ขอสัมภาษณ์นะครับ เจ้าของกิจการ นะครับ เกี่ยวกับจริยธรรม นะครับ อันนี้วิดีโอนี้จะเป็นงานร่วมกันระหว่างพี่พี่แนนนะครับอ่า บุญนภาฤทธิเดชากมลนะครับ แล้วก็ผมนะครับ จวน ชาติธรรมังนะครับ รหัส หกสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผม
ไปนั่ง
อยากให้ อ่า น้องบอยนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ เป็น
เนี่ย
ร้านค้าของฝากนะครับ อ่าขอให้น้องบอยแนะนำตัวนิดนึงครับ น้องบอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า แนะนำตัวนิดนึงครับน้องบอยครับ
ครับไอ ร้านของฝาก แม็กนิกซูเนีย
อ่า
ครับ
โอเคครับ
เกาะพะงัน
อืมเกาะพะงันนะครับ อยู่เกาะพะงัน
สุราษฎร์ธานีครับสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี คือคำว่าแม็กมิกเนี่ยเป็นชื่อของ
ลูกชาย
ลูกชายนะครับ
สองคน
ใช่ครับ แต่แต่ชื่อเนี่ยมันจะมันจะเหมือนสินค้าในร้านเลยคือกลับกลายเป็นว่าคนอื่นอาจจะไม่ใช่ อาจจะคิดว่าไม่ใช่ลูกชายนะแม็กคือที่สุดใช่ไหมครับมิกคือ ผสม ก็คือเนี่ย
หลากหลาย
นะสินค้าที่หลากหลายมากเลย ผสมเยอะที่สุดนะครับ ก็คือในร้านนะครับ ก็จะมีร้านค้าที่หน้าแผงด้วย น้องบอยเนี่ยทำกิจการมากี่ปีแล้วนะครับ
ประมาณสิบสิบปี
อุ้ยสิบปีแล้วเหรอ
ครับสิบปี
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
สิบนิดๆ
อ่าสิบนิดๆนะครับ สำหรับน้องบอยเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการที่เริ่มต้นจากจากแผงแผงแผงลอยนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จมีร้านค้านะครับสองสามร้านนะครับ แต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ อ่ะเหมือนกันครับคือเจอเจอเจอสภาวะเศรษฐกิจก็ยุบร้านมา
เหมือนกัน
แต่ก็ยังอยู่ได้ครับ ฮะยุบร้านเหรอลูกอ่า <laughs> ลูกชายช่วยนะครับ ก็ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะถามนะคือคือวิชานี้เป็นวิชาจริยธรรมนะก็เลยอยากจะถามน้องบอยว่าเออคำว่าจริยธรรมของน้องบอยกับ กับผู้ประกอบการ กับการทำงานของเราเนี่ยคิดว่าจริยธรรมมันมีมันมีความสำคัญไหม
มีครับมีเพราะว่า เอ่อเนี่ยหลบไปเลยลูก
อ่าอ่า
เพราะการการขายของเราก็ต้องมีจริยจริยธรรม
อืม
ก็เกี่ยวกับสินค้าอ่าอะไรของของแท้ของปลอมของ
อืม
ของดีไม่ดีเราก็ต้องบอกลูกค้าด้วย
ครับ
อ่า
อืม
คือเขาเรียกว่าไม่ไม่ ไม่ย้อมแมว
ไม่ย้อมแมวอ่า
เอาเอาของถูกมาขายแพงอย่างเงี้ย
อ่าของถูกมาขายแพง
อ่า คือของถูกของไม่ดีเราก็บอกว่าอันนี้เป็นของถูกนะเกรดอย่างเงี้ยเราก็บอกตามความความจริงนะครับ
อ่า อ๋อครับครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ถ่ายวิดีโอตอนที่น้องบอยได้ขายของด้วยนะครับคือโชคดีมากลูกค้าเข้าพอดีก็เลยได้ถ่ายวิดีโอไว้บ้างคือจริงๆนะที่น้องบอยบอกเพราะว่าจริงๆเคยเจอนะคนที่ อ่ะเอาเอาเป็นหยกแล้วกันเนี่ยเนี่ยอ่าสินค้าสินค้านะครับ คือจะเป็นเนี่ยถ้าใครสนใจนะครับ มาได้เลยเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวทำวิดีโอกันอยู่นะครับ
ไลฟ์สดอยู่
ครับ ก็คืออย่างอย่างอันเนี้ยเป็นหยกหยกแกะนะครับ อันนี้ผมให้ดูเป็นหยกแกะสลักครับ แกะด้วยมือ คือประเด็นคือว่าอ่ามันจะมีหยกที่หล่อมาจากแก้วเนี่ย เยอะ แต่อันเนี้ยคือน้องบอยมีจากแก้วไหมมีไหม
จากแก้วไม่ได้เอามา
อ๋อไม่ได้เอามา แต่เนี่ยครับ อันเนี้ยคือคือที่พูดถึงคือ
แต่แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นหล่อเหมือนกันแต่ว่าจากเรซิ่ง
อ๋อ
อ่า
ทำจากเรซิน
อ่าก็งานก็เป็นอีกคนละแบบอีกอีกแบบหนึ่งอ่า
อ๋อ อืมครับครับ
ราคาก็คนละแบบ
ใช่แต่แต่ที่เนี้ยพอพอเวลาเราบอกว่าเอ้ยหยกแท้นะทำจากหินนะอ่า
ไม่เอ่ออันนี้เป็นหินแท้แต่แต่เกรดก็ไม่ใช่หยกแบบอันนี้ก็หยกแท้ทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่าเกรดเกรดทั่วไปอ่ามันมีหลายเกรดครับ
อ่า อ่าใช่ครับ อ่ามันหลายเกรดอ่า ครับครับแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นงานสลักไงครับนี่ครับทุกคนครับนี่ให้ดูก็คืออ่าอันเนี้ยเราเราพูดถึงในในแง่ดีของการทำธุรกิจนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเคยเจอนะที่ว่าคนขายเครื่องเงินใช่ไหมคนขายเครื่องเงินนะคือคือในแง่ของจริยธรรมเนี่ยบางคนขายเครื่องเงินเฮ้ยเงินไม่แท้
อืม ใส่บอกว่าเงินแท้
อ่าแล้ว
ใส่แล้วไม่ลอกไม่ดำ
อ่าใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ของผมก็มีแต่ว่าเออเหมือนเหมือนข้อมือที่เป็นข้อมือตุรกี
ครับ
เขาถามว่าลอกไหมดำไหมผมก็บอกว่าลอกดำเพราะว่ามันมันไม่ใช่เงินแท้
อืม อืมอืมครับครับ
ก็ประมาณนี้เรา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 จะไม่หลอกลูกค้าว่าบางคนต้องการที่จะขายก็คือใส่ได้ไม่ลอกไม่ดำพี่ไม่ลอกไม่ดำแต่ว่าใส่ไปอาทิตย์หนึ่งเราก็เราก็จะบอกว่าอันนี้ถ้าใส่ไปนานๆมันจะสีมันจะซีด
ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
ห้ามไม่ให้ลงน้ำทะเลอ่าใส่อาบน้ำได้แล้วก็บอกตามตามอ่าไอ้นั่นของสินค้าเรา
อืม อืม อ่าตามบอกตามความเป็นจริงอันเนี้ย
อ่า ความจริงของสินค้าเรา
แล้วเราก็จะไม่มีปัญหาภายหลังด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ปัญหาใช่ไหม
อันนี้คือเขาเรียกว่าจริยธรรมอ่ากับลูกค้าเนาะแล้วเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เราร่วมธุรกิจด้วยล่ะครับน้องน้องบอยคิดยังไงคิดว่าอะไรคือจริยธรรมของเราที่ทำที่ทำให้เราประสบความสำเร็จถามว่าคนที่มีร้านได้เนี่ยมันมันไม่ไม่ธรรมดานะ
อืม เกี่ยวกับเพื่อนที่ร่วมธุรกิจเวลาออเดอร์ของสั่งของเราก็ไม่ไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการจ่ายจ่ายค่าของไม่เคยค้างไม่เคยชิ่งไม่เคยอะไรอ่าไม่เคยมีประวัติเสียพูดง่ายๆอ่า
อืม อ่าโอเคโอเคเนาะ
ไม่เคยมีประวัติเสียเพราะว่าทำทำทำมานานเนี่ยเพราะว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะรู้จักกันเหมือนเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
อืมครับ
มันก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆของเขา
ใช่ใช่
ถ้าเรามีประวัติไม่ดีเขาก็รู้ว่าไอ้คนนี้เคยทำอันนี้เราไม่มีประวัติเราซื้อร้านไหนก็ได้
อ่าใช่
อ่าในประเทศไทย
ใช่ใช่และและยังไม่พออาจจะมีบางร้านที่ให้เครดิตเราด้วยใช่ไหม
อ่ามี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 
ของมาถึงก่อน อ่า
บางบางคนเราทำธุรกิจกันมานานแล้วก็เขา เราไม่เคยมีประวัติ ด่างพร้อยบางคนเนี่ยไอพี่บอยเอาไปก่อนเลย
อืม
มีมี
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเคลียร์ทีหลัง
เรื่องตังค์เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังมีมีเยอะมีเยอะ
อ่าอัน อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเป็น key success เลยนะครับ คือบางคนประสบความสำเร็จเนี่ยอันนี้คือบอกไว้เลยว่า ลองคิดดูนะครับ เราสั่งของมาก่อนเราขายเราได้กำไรแล้วค่อยเคลียร์ก็ได้นะฮะคืออาจจะอาจจะไม่นานอ่ะหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน จริง ๆ แล้วถ้าจังหวะที่ที่เราต้องส่งของจริงอ่ะก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ แต่แต่ผมรู้จักน้องบอยมานานด้วยนะครับ อันนี้คือคือจะเสริมให้นิดหนึ่งตรงเนี้ยคือ ความกตัญญูก็ก็คือจริยธรรมนะครับ คือเพราะว่า คนเราที่จะที่จะ ช่วยเหลือคนหรือว่าการทำธุรกิจต่างๆ เนี่ย อ่าความความกตัญญูการช่วยเหลือครอบครัวนะครับอ่าอันนี้ลูกชายน้องบอยนะครับอ่ะอันนี้คือ อ่าคือสินค้าเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับ ผมได้ถ่ายวิดีโอเก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีจะมีระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิดีโอด้วย ก็ผมไม่อยากทำคลิปยาวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอถามน้องบอยแล้วกัน คืออยากจะฝากอะไรให้สำหรับคนที่อยากทำกิจการในอนาคตข้างหน้าไหมครับหรือว่าเอออะไรที่เราควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็น
อยากฝากไว้ให้เพื่อนๆไหมครับ
ถ้าเป็นการค้าขายใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพสินค้า เพราะว่าคุณภาพสินค้ามันก็มันก็มีทั่วไป
อืม ครับ
ไออันไหนไม่ดี อันไหนเราเราอันนี้คือสินค้าตัวนี้มันจะความแข็งแรงเท่านี้
อ๋อ
คุณภาพเท่านี้ เราก็บอกตามคือไม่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 บอกตามเขาเรียกว่า
ไม่หมกเม็ด
เกินความเป็นเกินความเป็นจริงไง
อ๋ออ๋อไม่เกิดไม่แบบความความเป็นจริง
อ่าไม่มาซื้อมาแล้วเอ้ยอันนี้ไม่ลอกนะพี่ซื้อไปชิบหายลอก
<laughs> อ่าตายแล้วก็มีปัญหาที่หลังอีก
<laughs> อ่า อ่าใช่ใช่
ครับครับ
อันนี้ใช้ได้นานเป็นปีพอใช้ไปจริงสองเดือนอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
อ่า เราก็เราก็บอกสองอันนี้มันอยู่ได้สองเดือนเราก็บอกสองเดือน
ครับอืม
ซื่อเขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอ่าเห็นไหมครับซื่อสัตย์ต่อลูกค้าซื่อสัตย์ต่ออ่าคนที่เราสั่งของนะก็สั่งมาก็ต้องจ่ายตังค์อ่าเพื่อร่วมธุรกิจ
ใช่ อ่าเพื่อนร่วมเพื่อนเพื่อนร่วมเพื่อน
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือซื่อสัตย์ต่อเมียนะครับน้องบอย <laughs> อันนี้เสริมเล่นๆนะครับแล้วก็ยังไงขอบคุณมากสำหรับวิดีโอนี้เราไม่อยากทำยาวนะครับเพราะว่าเป็น คลิปสั้นๆเพื่อ คือถ้าใครมาเที่ยวเกาะพะงันนะครับก็มาเที่ยวได้เลยร้าน แม็กมิกซูเวเนีย
ใช่
นะครับที่หลังตลาดพันทิพย์นะครับจากท่าเรือมาแค่เดินมาเนี่ยแค่นิดเดียวนะครับ ก็คือห้านาทีถึงเลยนะครับยังไงก็ต้องมาที่นี่มีอาหารอะไรการกินอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ